เรือขายให้ท่าน เรือ ขายให้ท่านสสเลย
สมาครับ สสเปิดงาน
เรื่องแน่ ท่านไปลงเลย นี่ครับท่านลองขี่ครับ นี่ครับท่านสสโกศลปัทมะ
งานนี้สสก็
ขี่รถเอง
สสเปิดงานครับ
ล้มนะครับ
ลองรถเลยครับนี่ครับ ของแท้ครับ อย่างรอ
สายสี่ที่เราสูงนี่มาชาตลอดทุกงาน เฮ้ยเอา เจ้าครับได้ดิ
ตัวตึงไหมครับบังลมครับสายบังลม จองจองยัง จองยัง โอโอเคโอเคโอเค
เรียนเรียนนักแข่งทุกท่านนะครับขึ้นแฟนนะครับฝั่งขวาเท่านั้น
นี่ครับเดี๋ยวที่
เวลาขี่นะครับพกเสื้อขึ้นน้ำ
บังลม
นะครับขึ้นแฟนฝั่งขวาเท่านั้น โอ้สายสี่ของแท้เลย สี่รอดบ่ สายสี่ของแท้สี่รอดบ่บักนอน
นี่ครับรอรอครับรอรอ
นี่ครับ นี่ครับเห็นทุกงานครับ รถไม่ให้ใจได้ครับเนี่ย ถูกปะครับ
รอรอครับรอรอ รถอะไรก็มาได้ครับงานนี้ครับ ไม่ว่ากันครับ
โทรศัพท์ครับ
ขอให้ใจถึงครับ รถไม่พร้อมคนพร้อมครับ มือตึงทั้งนั้นครับมือตึง